หากกล่าวถึงจำนวนประชากรผู้สูงอายุในปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ามีมากกว่า
ค่ะ
7 ล้านคนด้วยกันนะครับเป็นตัวเลขจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าอีก 8 ปีข้างหน้านี้นะครับหรือว่าปี 2562 นั้นจะมีประชากรผู้สูงอายุถึง 10 ล้านคนด้วยกันนะครับคุณอภิยาครับ
ต้องถือว่าเป็นจำนวนมากเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้สูงอายุและผู้พิการเป็นบุคคลสำคัญนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งคนสองกลุ่มนี้นะคะต้องการความช่วยเหลือแล้วก็การอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งก็อาจจะยากกว่าบุคคลประเภทอื่นๆด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะมีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาเสมอ แล้วก็ต่อเนื่องเพื่อรองรับให้กับคนสองกลุ่มนี้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ด้วยลักษณะการออกแบบเป็นตีนตะขาบ ซึ่งมีคุณสมบัติในการยึดเกาะทำให้เครื่องเลื่อนเก้าอี้รถเข็นตัวนี้ สามารถขึ้นลงบันไดได้อย่างปลอดภัย คือหนึ่งในอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการทางการเคลื่อนไหว ที่ศูนย์สาธิตอุปกรณ์และบริการโทรคมนาคมสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุนำมาสาธิตให้ได้ชม เพื่อให้เห็นถึงกลไกและการควบคุมทางพลศาสตร์ ที่ควบคุมโดยสวิตช์เปิดปิด และใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าเป็นพลังงาน ผู้ใช้จึงสามารถชาร์จแบตด้วยไฟบ้านได้ตลอดเวลา ขณะที่ผู้พิการสามารถนั่งอยู่บนเก้าอี้ได้ ขณะที่มีผู้ประคองเพียงคนเดียว และแม้จะเป็นเพียงผลงานสาธิต แต่ก็แสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้พิการและผู้สูงอายุ
เราจะจำลองว่าเป็นแบบบ้านนะคะ ก็จะมีห้องนอน ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีห้องครัวห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในแต่ละห้องก็จะมีสิ่งของต่างๆที่ของผู้พิการนะคะค่ะ ก็อย่างห้องนอนอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นเตียงนอนที่สำหรับผู้พิการ หรือว่าอาจจะมีเก้าอี้ที่สำหรับผู้พิการ แล้วก็มีการว่าทำประตูว่ามีขนาดเท่าไหร่ เพื่อให้ผู้พิการเนี่ยสามารถสะดวกในการเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างห้องครัวก็จะมีแบบพวกเป็นช้อนส้อมที่สำหรับเด็กแบบพิการทางมือหรือไม่มีแขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาใช้ได้ค่ะ
ไม่เพียงเทคโนโลยีสำหรับคนพิการ แต่ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทางการแพทย์ อย่างหุ่นยนต์อัตโนมัติสำหรับจัดส่งผลงานการคิดค้นของวิศวกรชาวญี่ปุ่นที่นำมาจัดแสดง โดยหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกนำไปใช้ในโรงพยาบาลเพื่อจัดส่งและอำนวยความสะดวกให้กับพยาบาล ควบคุมผ่านกล้องวงจรปิดที่ส่งสัญญาณไปยังจุดควบคุม หรือเก้าอี้นวดพร้อมระบบควบคุมแรงนวดเฉพาะตัว ที่พัฒนาเพิ่มการปรับระดับแรงนวดให้เหมาะกับสรีระ อย่างการนวดตามโค้งสันหลัง นวดแบบยืด หรือนวดประคบร้อนผ่อนคลายได้ โดยนำเทคโนโลยีควบคุมแรงในหุ่นยนต์มาใช้